แล้ววันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รถจอดนานนะครับ จอดอยู่ที่บ้านลูกค้ามา หก เดือน ผมก็เลยขับมาที่พี่คอสเลย เพื่อทำการ service มีการยกดูนู่นนี่นั่น อี ซี ยู เหมือนเดิม reset ของเหลวให้เหมือนเดิม และรถที่เข้ามา นี่เลย อี สองร้อย นะครับ AMG Dynamic หลังคาแก้ว Full Option เลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สิบสามจุดสิบสี่ ด้วยที่พีคเลยนะ ผมเอาเครื่องวัดสีจิ้มเข้าไปแล้ว เดิมทั้งคันไม่มีเก็บสีเลย สีเดิมทั้งคัน จอดในร่มนะครับ บอกเลยว่า body คันนี้สวยมากๆ แม็กทั้ง สี่ วง ผมก็จะทำปัดหน้าให้ใหม่ภายนงภายในเนี่ย ปุ่มเปิมผมจะทำการเลเซอร์ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีสปารอบคันให้ดูเลยรถเดิมๆเป็นยังไง เป็นรถของผู้บริหารบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกัน เป็นรถใช้เองส่วนตัว และเดี๋ยวเราไปติดตามตอนรถเสร็จแล้วทุกอย่างที่ผมเก็บรายละเอียดไว้หมดแล้วทุกอย่างต้องสวยเหมือนมือหนึ่งแน่นอน แต่ราคารอติดตามตอนต่อไปได้เลย ตลาดแตกแน่ๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ปื้มลาไปก่อน สวัสดีครับ
A few moments later.
และแล้วนะครับวันนี้รถ อี สองร้อย หลังคาแก้วของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจากโอ้พี่คอเราไปลองรถกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะเอากลับร้าน ว่ารถขับดีแค่ไหนเครื่องเกียร์ smooth ทุกอย่างหรือยัง หลังจากลองรถแล้วนะครับ เครื่อง smooth และเกียร์เปลี่ยนดีมากอะก็ทีนี้เราก็จะเอากลับร้านกันแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปตามรับชมกันต่อได้เลย และรถก็กลับมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการล้างสปาห้องเครื่องสปาภายในสปาเบาะให้รถกลับมาสวยที่สุดหอมที่สุดให้เหมือนมือหนึ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ วันนี้ผมได้เอาเครื่องวัดสีมาเพื่อที่จะมาวัดดูนะครับว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเรามาเริ่มกันที่กระโปรงหน้าเลยนะครับ ชิ้นแรกของเราร้อยเดียวนะครับ บางๆเดิมๆชิ้นนี้ร้อยสิบแก้มขวานะครับแก้มขวาหน้าประตูร้อยสิบนะครับเอาท้ายนะครับโอ้ยบางร้อยเจ็ดบางไปไหนมาต่อแก้มท้ายเอาข้างบนดีกว่าเอาข้างบนร้อยสิบแก้มท้ายด้านซ้ายร้อยสิบแล้วจิ้มทีใจสั่นทีรถสิบเอ็ดปีเนี่ยไม่เคยเก็บสีได้ไงเออและชิ้นสุดท้ายนะครับแก้มหน้าซ้ายร้อยเจ็ดสวยๆบางๆเดิมๆแบบนี้ก็รู้ body กันแล้วช่วงล่างเครื่องเกียร์ service ให้แล้วพร้อมขับแล้วจริงๆอ่ะเหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตัวแม็กเนี่ยก็จะทำการปัดหน้าเงาให้ใหม่นะครับเป็นล้อ AMG แท้แบบนี้มาจากโรงงานนะครับเพราะว่าตัว AMG ต้องได้แม็กนี้เท่านั้นนะก็จะมีการเก็บให้เงาแวบสวยเหมือนแม็กใหม่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสปาภายในอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูเบาะนิดนึงผมบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ไม่มีขาดไม่มีถลอกคือรักษามาดีทั้ง ห้า เบาะเลยนะครับเกริ่นไว้ก่อนเลยครับ ราคาเนี่ยตลาดแตกแน่นอนรอดูคลิปรีวิวเต็มกันเร็วๆนี้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นต้องเริ่มต้นที่ เอช พี ซี สวัสดีครับ
A few moments later.
สวัสดีครับ ผมปื้มจาก HPC Garage นะครับ และวันนี้รถเราก็ service เป็นเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทำอะไรไปบ้างเข้ามาดูได้เลยมีช่วงลงช่วงล่างเครื่องเกียร์อะไรเช็คไปเกือบ เจ็ดหมื่น ผมอยู่กับเจ้านี่เลย Benz E สองร้อย AMG นะครับ ปี สิบ สามจุดหนึ่งสี่ โดยไฟหน้านะครับก็ยังจะเป็นไฟแยกแบบนี้อยู่นะครับ และไฟหน้าที่เป็นไฟตามไฟสูงเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วและสิ่งที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือ fog lamp นะครับที่เป็น แอล อี ดี เส้นเดียวแบบนี้ยาวๆ คันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นแบบแนวนอนนะครับพร้อมโครเมียมหรูๆแบบนี้ และดาวลอยนะครับที่ขาดไม่ได้สำหรับตัวนี้เบนซ์รุ่นนี้คือโฉมสุดท้ายที่เป็นดาวลอยแล้วและเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างคันนี้มาพร้อมกับแม็ก เอ เอ็ม จี แท้จากโรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด หน้ากว้างอยู่ เก้า นิ้วครึ่งนะครับข้างหลังเป็น สิบ นิ้วครึ่ง และสิ่งที่ทำให้คันนี้พิเศษไปกว่าคันอื่นก็คือ ตัวนี้ได้หลังคาแก้วนะครับ เต็มบานเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะครับ เข้ามานะครับภายในภายในคันนี้เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำ ทั้ง ห้า ที่เลยนะครับ แต่ไม่ใช่หนังอย่างเดียวนะครับ เป็นหนังสลับกับนัปป้า ซึ่งผมบอกเลยว่านั่งสบายมากๆ แล้วเวลารถใช้ความเร็วหรือเลี้ยวโค้งเนี่ยเบาะเกาะตัวสุดๆเลยนะครับ และเบาะคู่หน้านะครับก็ยังสามารถปรับด้วยไฟฟ้าถึง สิบ ทิศทาง และยังมี memory มาให้อีก สามจุดสาม คนได้ใช้กันไปเลยคอนโซลหน้านะครับก็เป็นหนังนะครับสลับกับลายไม้สีบรอนซ์ ตัดด้วยโครเมียมเส้นๆอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าหรูหราสะอาดตาสุดๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับจอหน้าขนาด เจ็ด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ซี ดี ยู เอส บี และวิทยุนะครับ แอร์นะครับก็เป็นการแยกอิสระ สอง โซน ฝั่งไหนร้อนฝั่งไหนเย็นสามารถเลือกปรับได้เองตามใจชอบเลยครับ และพวงมาลัยของเจ้าคันนี้นะครับเป็น เอ เอ็ม จี แท้จากโรงงานทั้ง สาม ก้านแบบนี้ multifunction พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ยังมี Paddle Shift มาให้อีก หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์น้อยมากๆ คือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นสำหรับรถ สิบเอ็ด ปีแล้วและเกียร์ของเจ้าคันนี้นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ เจ็ด speed นะครับข้างๆนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นออโต้นะครับอยู่ที่มืดก็ปรับสว่างให้เองนะครับกระจกมองข้างนะครับก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับส่วนตัวกระจกสี่บานนั้นรถออโต้ตลอดนะครับที่เก็บของภายในนะครับก็มีกว้างมากๆแถมมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะแล้วมาถึงที่เบาะหลังกันบ้างนะครับเบาะหลังก็ยังเป็น หนังสลับกับผ้านัปป้าอยู่บอกเลยว่านั่งสบายมากๆเป็นโซนที่นั่งสบายที่สุดในรถและ legroom ผมก็เหลือนะครับดูได้เลยนี่ legroom เหลือเป็นคืบเหมือนกันนะครับและด้านหลังนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นนะครับเพราะว่าเรามีแอร์แยกโซนมาให้อีก เย็นเร็วเย็นไวเย็นสะใจได้แน่นอนนะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมกับพรม เอ เอ็ม จี แท้รอบคันเลยนะบอกเลยว่าเลอะยากและทำความสะอาดง่ายมากๆและสำหรับใครที่สนใจเจ้า อี สองร้อย คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาตลาดแตกแน่ๆปี สิบสาม แบบนี้นะครับผมขอเสนอราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วางวางโบทำไมเนี่ยยังรีวิวไม่เสร็จเลย
ซื้อแล้วซื้อสดแล้ว
ซื้อได้ไงคลิปยังไม่ออนเลย
ไม่ต้องรีวิวแล้ว เอาเตรียมเอารถไปส่ง
ฮะ
ส่งวันนี้
โอนแล้ว
โอนแล้ว
โอนโอนโอนเข้าผมเหรอ
จะขายไหม
โอนโอนแล้ว
จะขายไหม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ครถให้ลูกค้าอีกสักสองชั่วโมงก่อนแล้วเตรียมเตรียมพร้อมขัดขัดแล้วเออขัดแล้วโอเควันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้แต่เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของรถส่งมอบรถกันเลยเนาะไปกันเลย
A few moments later.
ตอนนี้นะครับรถก็มาถึงมือลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นโรงพยาบาลเปาโลนะครับ อยู่ติดกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลย ลูกค้าเป็นคุณหมอนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนี้นั่นเอง ก็เราได้ทำการตรวจเช็ครถเรียบร้อยหมดแล้วก่อนที่จะนำมาส่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ให้ลูกค้าเดินสำรวจรถดูก่อนว่าตรงปกไหมอะไรไหมนะครับให้เดี๋ยวพาคุณหมอไปลองรถกันนะครับ